กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้พยากรณ์ดวง รายเดือนนะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสิ้นปีแล้วครับแป๊บๆในเดือนนี้ก็ถือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวอยู่ หลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ดวงแรกก็คือช่วงต้นนะครับ วันที่ เจ็ด ธันวาคมครับ ดาวพระพุธนะครับย้ายราศียกเข้ามาสถิต อยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ต่อมา สิบเจ็ด ครับ วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีธนูนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ ดาวพระศุกร์นะครับย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีพิจิก แล้วก็ถัดอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบ เจ็ด ธันวาคมนะครับ ดาวพระอังคารนะครับย้ายราศียกเข้ามาสถิต อยู่ที่เรือนของราศีธนูนะครับถือว่ามีการย้ายราศีของดาวอยู่สี่ดวงหลักๆนะครับ จะส่งผลเรื่องดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่ต้องย้ำเตือนหรือว่าแนะนำกันนะ แต่ละราศีก็แต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ ไล่ไปนะครับ แต่ละราศีนะครับ ซึ่งก่อนเข้าเนื้อหาก็ขอเชิญชวนนะครับ สมาชิกนะผู้ติดตามทุกท่านนะครับ รวมถึง กัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยกดปุ่มกดไลค์กดติดตามให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้ท่านผู้ฟังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็หากพบเจอที่ไหนตัวจริงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็เจออยู่นะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ทั้งเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วก็ ในทุกท่านที่ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับ ลัคนาราศีตุลครับ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสถิตให้ดูที่ช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับถึง สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็น ตัวเลขครับ เป็น ดาวตัวแทนของดาววาสนาของท่านครับคือดาวพระศุกร์คือเลขหกครับพิมพ์เลขหกรัวๆเก้าตัวครับ เพื่อส่งเสริมวาสนาของท่านให้มีความเข้มแข็งครับภาพรวมครับวาสนาการงานการเงินความรัก โชคลาภแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยนะครับถือว่าความสุขสมหวังด้วยท่านใดที่ต้องการพรอันประเสริฐสิ่งใดให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ลงมาเลยครับขอให้ท่าน สุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์เข้ามาครับ เดือนนี้ครับพยากรณ์วาสนาการงานการเงินความรักแล้วก็ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดูที่ดาวประจำตัวหรือดาววาสนากันก่อน ดาวพระศุกร์ครับในเดือนนี้มีการยกย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งครับโดยช่วงต้นช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าธันวาคมนะครับดาววาสนาคุณยกเข้ามาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีกลุ่มลัคนาโดยตรงครับช่วงนี้นะเรียกว่าตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณด้วยนะครับเรียกว่าอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ครับมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นทุกรอบด้านเลยนะครับวาสนาภาพรวม เรื่องดีๆก็มีนะครับการเป็นดาววาสนาเรื่องของโชคลาภก็มีแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับก็ชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับเป็นความหมายทางที่ดีครับมีโอกาสได้เดินทาง มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยรวมทั้งได้โชคความสำเร็จ มรณะหมายถึงมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับท่านมีเกณฑ์จะได้รับ มรดกทรัพย์สินนะครับบางครั้ง หมายถึงว่าท่านอยากจะขายก็ขายได้นะครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับขายได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ซื้อ ซื้อได้หรือว่าซื้อมาขายไปก็ทำได้ดีมากๆนะครับเรียกว่าเห็นโอกาสช่องทางในการแปรสภาพแล้วคุณได้หยิบจับเงินก้อนเกี่ยวกับทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆนะครับจะเป็นบ้าน รถยนต์ที่ดินหรืออาคารพาณิชย์อะไรห้องเช่าก็แล้วแต่คุณทำได้หมดนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่วาสนาเด่นเช่นนี้ทำอะไรก็ดูง่ายดูราบรื่นไปเสียหมดครับ ต่อมาช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพระศุกร์ย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาครองตำแหน่งอยู่ที่เรื่องการเงินก็จริงครับแต่ดาวเป็นประเกษตรคือยังอ่อนแอลงนิดหนึ่งครับไม่มากถือว่าวาสนาช่วงนี้นะครับได้ เกี่ยวข้องกับการเงินนะถ้ามองเรื่องของ ความเป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยต้องใส่ใจดูแลนิดหนึ่งครับอาจจะมีเกณฑ์มีรายจ่ายแฝงนะครับช่วงปลายเดือนบางครั้งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวครับการดูแลสุขภาพร่างกายอาหารการกินใส่ใจกันให้มากนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเช่นนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้า มีการเดินทางไกลพยายามเดินทางในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจะดีกว่านะครับจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางในช่วงหลังจาก ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง สิบเก้า มกราคมปีหน้าเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับใส่ใจกฎวินัยจราจรแล้วก็ตรวจตรายวดยานพาหนะให้ดีครับอาจจะต้องได้ซ่อมได้แซมก่อนเดินทางด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอาจจะต้องทำให้ถูกกับดวงคือต้องรีบไปปรับปรุงซ่อมแซม เรื่องของยวดยานพาหนะให้ดีครับเสียเงินไปแล้วคุณจะปลอดภัยครับ แล้วก็มีดาวพระพุธครับเจริญสุภะนะครับภาพรวมในการใช้ชีวิตในบ้านนะครับช่วงวันที่ หนึ่งถึงหก ก็ต้องสื่อสารกันดีครับกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจกันได้ครับ ช่วงที่ เจ็ด ธันวาคมถึงสิ้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับมีเกณฑ์ได้รับ ความช่วยเหลือพิเศษนะทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับความสัมพันธ์ในบ้านก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ระมัดระวังช่วงรายจ่ายช่วงวันที่ เจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ อย่างที่ย้ำเตือนอีกครั้งครับถ้ามีการเดินทางไกลขอให้คุณไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆผ่านไปได้หมดนะครับก็จะถือว่าวาสนาก็ดีขึ้นด้วยฉะนั้นเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ใส่ใจให้มากนะครับแล้วคุณก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะดาววาสนาเข้มแข็งครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับ เราจะมาโฟกัสเป็นช่วงวันที่ต้องเน้นย้ำหรือว่าเป็นวันที่ดีๆวันมงคลสำหรับคุณนะครับแล้วก็ดูดาวอื่นที่ประกอบเรื่องของการทำงานนะครับสภาพแวดล้อมที่ทำงานประกอบอีกครั้งครับ ช่วงแรกดูที่ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนการงานโดยตรงครับ ช่วงวันที่ หกถึงแปด ครับช่วงนี้การงานเนี่ยมีแก้นะฮะการงานมีอุปสรรคพอสมควรนะครับแต่คุณมีคนช่วยมีคนช่วยเหลือครับงานบริษัทองค์กรนะถือว่าเหนื่อยนะครับแต่มีความก้าวหน้าได้ค้าขายช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะมีรายจ่าย หรือว่าการสื่อสารกับลูกค้าใส่ใจให้มากครับอาจจะไม่เข้าใจกันได้ครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครับเจ้าเรือนการงาน อยู่ที่เรื่องการเงินแต่อ่อนกำลังมากๆครับเป็นนิดช่วงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะระมัดระวังเรื่องของการทำงาน เกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลขครับอาจจะผิดพลาดได้นะ ผิดพลาดการเงินเอกสารแล้ว มีเกณฑ์เรื่องของการเงินส่วนรั่วไหลด้วยนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าใส่ใจการเงินธุรกิจให้ให้มากนะครับ จะมีส่วนรั่วไหลนะครับระมัดระวังต้นทุนรายจ่ายด้วย ดูแลลูกน้องให้ดีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับดาวพระจันทร์มาอ่อนกำลังอยู่ที่เรือนอรินะครับช่วงนี้การทำงานก็มีอุปสรรค พอสมควรนะครับถ้าเป็นการดีลงานเอกสารสัญญากับลูกค้าสำคัญเนี่ยถ้าเลี่ยงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ได้จะดีมากนะครับเพราะว่าอุปสรรคเยอะความเห็นไม่ค่อยตรงกันนะครับ การทำงานในที่ทำงานประจำก็ต้องรักษาน้ำใจในที่ทำงานให้ดีครับอาจจะมีข้อถกเถียงไม่เข้าใจกันได้ครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ครับยาวไปเลยครับจนถึง สิ้นเดือนนะช่วงนี้ตั้งแต่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยการงานคุณจะดีมากๆนะครับในรอบเดือน มีช่วงช่วงนี้แหละครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนสิ้นเดือน ธันวาคมนะถือว่าการงานดีและโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับดาวครองอยู่เรือนสุภะ ในการเจรจา เสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มักจะผ่านได้โดยง่ายนะครับความก้าวหน้ามีมากครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ งานก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ แต่บอกว่าใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็เปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่เลยนะครับจัดเต็มในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับค้าขายดีมีกำไรแน่นอนครับในช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว น้ำขึ้นให้รีบตักแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในการทำงานนะครับ ต่อมาดูเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ทำงานครับ ดาวพฤหัสบดียังเป็นราชโชคก็จริงนะครับ แต่ยัง ถอยหลังอยู่นะยังมีเรื่องคิดมากหรือว่าทบทวนอยู่ ถ้าเป็นการ ดีลงานเจรจาสัญญานะต้องพยายามเอาใจลูกลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาให้มากครับ งานประจำงานบริษัทองค์กรต้อง ใส่ใจลูกเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่ต่างเพศกับคุณนะครับ อาจจะไม่เข้าใจกันได้นะครับ ที่เหลือถือว่าราชโชคภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนร่วมงานยังคงให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลืองานคุณดีครับ การทำมาค้าขายก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยลูกค้ายังยังบอกต่อยังซื้อของคุณนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภาพครับดาวพระพุธนะครับ วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมถือว่าช่วงนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เพียงแต่เป็นปราแปลว่าต้องสื่อสารกันให้มากๆ แล้วก็ การเสนออะไรต่างๆทำให้ดีนะเป็นลายลักษณ์อักษรให้มากนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกันบางเรื่องนะครับ วันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธมาอยู่ที่เรือนการเงินในช่วงนี้นับจากวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนะ ใครประกอบอาชีพการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลนะ จะโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยู่ที่เรือนสุภาเช่นนี้นะครับ หรือว่ากลุ่มงานรับส่งสินค้าโลจิสติกกลุ่มนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับทำเงินให้กับคุณด้วยอยู่ที่เรือนการเงินโดยตรงครับ โชคลาภหรือว่าผลตอบแทนทางด้านการทำงานถือว่ามีนะครับ มี ในช่วงที่หนึ่งถึงสิบหกถือว่ามีรายได้พิเศษด้วยนะครับ สิบเจ็ดธันวาคมถึงสิ้นเดือนครับ ก็ยังคงมีครับ อยู่ที่เรือนการสังคมก็ต้องเดินทางให้มากขึ้น พบเจอคนให้มากขึ้น ประสานงานให้มากขึ้น มีเกณฑ์ได้รับรายได้พิเศษหรือว่าเห็นโอกาสช่องทางงานใหม่ๆด้วยนะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลครับ ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบห้า บาท เลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบหกธันวาคมครับ ดาวพระอังคารครองเกษตราธิบดีนะครับ อยู่ที่เรื่องการเงินโดยตรงครับ การเงินการทำมาหารายได้ของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย โดดเด่นเป็นที่สุดนะครับ โดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีด้วยนะครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้หมดครับ ทำอะไรทำให้เต็มที่นะครับ ต้องลงมือหยิบจับทำนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเรื่องของการลงไม้ลงมือทำนะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะได้แล้วก็ได้มากด้วยนะครับ ดาวครองเกษตราธิบดีเช่นนี้นะครับ กิจงานการใดทำให้เต็มที่ครับรายได้เข้ามาเป็นกลุ่มก้อน อย่างที่เรียนขั้นต้นนะครับ เป็นช่วงเวลาของการ สร้างเนื้อสร้างตัวพิเศษนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนแน่นอนนะครับ ผลรออยู่แล้วนะครับ ดาวเปิดดวงเปิดแล้วอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละครับ เปิดใจลงมือทำเมื่อไหร่ก็สำเร็จเมื่อนั้นครับ การเงินสภาพคล่องถือว่าดีมากๆครับ ต่อมาช่วงที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ยาวๆไปจนถึง สี่ กุมภาพันธ์ของปีหน้าเลยนะครับ เจ้าเรือนการเงินย้ายมาครองอุจจาวิราชด้วยนะครับ อยู่ที่เรือนกาชะ นับจาก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยการเงินก็ยังคงดีต่อเนื่อง แล้วยังมีเกณฑ์ของรายได้พิเศษ โอกาสรายได้จากงานที่สอง งานที่สาม กิจการที่สี่ คุณมีแน่นอนครับ ยาวๆไปนะครับ จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า ชาวลัคนาราศีตุลเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบมีรายได้ที่มากขึ้น สร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีมากๆครับ สภาพคล่องรายรับรายจ่ายนะครับ ดาวพระศุกร์วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ธันวาคม ถือว่าคุณบริหารจัดการได้ดีครับ รายรับรายจ่ายดูแลได้ดีทั้งการเงินส่วนบุคคล แล้วก็การเงินส่วนธุรกิจนะครับ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์มาอ่อนกำลังเป็นประนะครับ อยู่ที่เรือนกระดุมพระ ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายแฝงนะครับ บางท่านมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองที่มากขึ้นนะครับ ดูแลคนในครอบครัวด้วย อาจจะดูเรื่องของอาหารการกินนะครับ ระมัดระวังนิดนึงครับ ทานแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ สิ่งที่นอกเหนือจากอาหารปกติมันจะทำให้เราเสียสุขภาพนะครับ แล้วต้องเจ็บไข้ได้ป่วยพบแพทย์พบหมออีกครั้งนะครับ เอาเป็นว่าการเงินดีอยู่แล้วระมัดระวังรายจ่ายช่วงปลายเดือนก็แค่นั้นนะครับ ดาวพระอังดาวพระจันทร์นะครับใน วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ครับในชูโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ มาอ่อนกำลังครับอยู่ที่เรื่องการเงินย้ำอีกครั้งครับ ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของเงินนะฮะเงินนิดนึงแปลว่าสูญเสียไปนะครับระมัดระวังธุรกรรมออนไลน์ต่างๆดูให้ดีครับ อาจจะผิดพลาด อาจจะข้อมูลถูกขโมยหรือว่าธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ อาจจะกดผิดได้นะครับ ก็ระมัดระวังช่วงนี้ครับ โชคลาภทางการเงินจากการลงทุนนะครับ ในเดือนนี้วันที่ หนึ่งถึงสิบหก ถือว่ามีมากนะครับ ดวงชะตาของนักเทรดนะเทรดเดอร์ นักลงทุน นักทำธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลถือว่าทำได้ดีครับด้านการเงินถือว่ามีโชคลาภได้หยิบจับเงินก้อนเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับ สิบ เจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวก็ยังคงตำแหน่งดีนะครับ อยู่เรื่องการสังคมช่วงนี้ถือว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยมีโชคการลงทุนทางด้านการเงินที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย แปด บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนรักนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกธันวาคมครับช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีตุลท่านที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ครอบครัวส่งเสริมกันดีมากๆนะครับดวงชะตาเรื่องของคู่ครองคนรักดีมากๆความรักดีนะครับส่งเสริม การทำมาหาเงินหรือว่าโชคลาภทางการเงินให้กับคุณด้วยนะครับถือว่าความรักดีมากๆนะครับ ต่อมายี่สิบเจ็ดธันวาคม จนถึงสิ้นเดือนนะครับต่อจนถึงสี่กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับเจ้าเรือน คู่ครองก็ยังเข้มแข็งต่อเนื่องครับอยู่เรื่องการสังคมด้วยนะครับช่วงนี้คุณก็ความรักยังคงดีต่อเนื่องนะครับมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันแล้วส่งเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณนะครับ แล้วก็เรื่องการเงินด้วยการทำมาหารายได้ด้วยนะครับถือว่าความรักหวานชื่นสื่อสารกันดีครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับชาวลัคนาราศีตุลผู้ที่ยังโสด วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าครับคุณมีเสน่ห์แน่นอนนะครับดาวกลุ่มรักเช่นนี้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์หรือว่าเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับเกษตราธิบดีด้วยนะครับถือว่าความรักดีมากๆนะครับ มีเสน่ห์มากๆครับท่านใดที่ยังโสด จะมีคนเข้ามาถูกถูกใจคุณนะครับ อาจจะมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะครับคุณจะเป็นผู้ได้เลือกแล้วนะครับไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอย่างแต่ก่อนนะครับก็จะถือว่าดีนะครับคนที่ยังโสด ถ้าเข้ามาพูดคุยวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับแต่นับจากวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยถ้ามาพูดคุยตั้งแต่นี้นะครับต้องอดูใจกันยาวๆนะครับเพราะดาวอ่อนกำลังเป็นประนะครับ ประไปว่าเป็นของผู้อื่นก็ได้นะครับฉะนั้น มีเกณฑ์ที่เขาจะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่า คุณอาจจะเป็นตัวเลือกนะครับฉะนั้น ต้องดูใจกันยาวๆนะครับแล้วมาอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยระมัดระวังการพูดคุยการเงินการลงทุนครับเสี่ยงถูกหลอกถูกโกงนะครับ ยี่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยคนรักตัวเองนะครับผู้ที่ยังโสดนะครับ แล้วก็ดาวรักใหม่ก็ยังถอยหลังด้วยก็ชัดเจนนะครับรักตัวเองดีกว่านะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลครับต้องการเสริมดวงด้านความรักครับควรไปกราบสักการะขอพรนะครับจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายแปดบาทเลขกำลังของ ดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวโชคเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลนะครับโชคลาภแบบฟุกๆหรือว่าโชคลาภที่รับจากผู้อื่นนะครับ วันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคมครับดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับจำนวนเงินของคุณครับเลขแบงก์เลขธนบัตรหรือเลขท้ายบัญชีเงินฝากของคุณหรือเลขสามครับ ต่อมาช่วงที่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนะครับถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนศาสตร์ชาครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณนะครับก็คือเลขเกี่ยวกับการเดินทางของคุณเลขเกี่ยวกับการสื่อสารของคุณเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณหรือเลขห้าครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือนนี้นะครับช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงสามธันวาคมครับ ดาวเด่นดาวพระอังคารหรือเลขสามครับดาวรองดาว พระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งแล้วก็ดาวที่น่าสนใจคือดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับ วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด ธันวาคมครับ ดาวเด่นก็คือดาว พระศุกร์นะครับ พระศุกร์หรือเลขหกครับ ดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้า แล้วก็อีกสนใจอีกหนึ่งดวงคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลครับ ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย แปด บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ